เอาละฮะก็สวัสดีชาว Doctor Stone ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมต่อ NEKOMIMI บรรยายเมะวันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหา Doctor Stone ฉบับมังงะตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อิบระได้รวบรวมคนบนเกาะให้มาที่เรือเพื่อจะทำให้พวกเซนคูกลายเป็นหินแต่เซนคูรู้ได้ทันเลยเข้าไปขัดขวางบนเรือซะเลยแต่ทว่าตอนที่สู้กันไปมาเนี่ยโยคุงที่ถือปืนก็โดนโมสึจัดการเลยล่วงทะเลพร้อมปืนป่ายเซนคูจึงล่าถอยไปชุบเฮียวกะเพื่อกู้สถานการณ์คืนแต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือทรูวอลเล็ตตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยโอเคเข้าเรื่องหลังจากที่ชุบเฮียวกะขึ้นมาคนฝั่งวิทยาศาสตร์ต่างพากันเสียขวัญกันใหญ่กลัวว่าการปลุกขึ้นมาครั้งนี้จะไม่มีใครต่อกรกับเขาได้ปืนก็ดันล่วงไปแล้วไม่มีซะด้วยแต่เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันจำเป็นเซนคูเลยทำอะไรไม่ได้มาก อิบระเห็นการชุบคนจากหินเขารู้สึกสงสัยมากเอ๊ะทำไมรูปปั้นถึงกลับมามีชีวิตได้รวมถึงลิวซุยคนนั้นด้วยทั้งๆที่เขาทำลายไปแล้วแท้ๆชั่วแวบหนึ่งเขาก็เอะใจขึ้นมาได้ว่าถ้าชุบคนอื่นได้ก็ต้องชุบหัวหน้าได้แน่ๆอิบระจึงวิ่งออกจากห้องนั้นอย่างเร่งด่วนเพื่อไปดูหัวหน้าบนเกาะแมกมาที่วิ่งมาสมทบเจออิบระเข้าพอดีจึงจัดการซะเลยแต่ก็โดนโมสึสวนกลับไปได้ทำให้อิบระขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือได้ในตอนที่โมสึสวนกลับแมกมาไปเฮียวกะเห็นการโจมตีครั้งนั้นเขารู้ได้ทันทีเลยว่าคนคนนี้แข็งแกร่งเอาเรื่องแน่ๆ และเขารู้ได้ทันทีเลยว่าคนที่ชื่อโมสึคนนี้คือคนที่สร้างปัญหาให้กับเซนคูซึ่งเฮียวกะเองก็ถือว่าเป็นศัตรูเซนคูด้วยเช่นกันนั่นแปลว่าชัยชนะครั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเฮียวกะว่าจะอยู่ฝั่งไหนระหว่างวิทยาศาสตร์หรืออาณาจักรฮาเร็มตัดไปที่ฝั่งทีมรูปปั้นสักแป๊บหนึ่งตอนนี้ยูซึริฮะได้ประกอบชิ้นส่วนหัวหน้าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นครบเรียบร้อยแล้วกลับมาที่เซนคูต่อเกนรู้สึกหมดหนทางมากที่จะให้ฮิวกะมาอยู่ฝั่งวิทยาศาสตร์พี่แกเลยขอความร่วมมือให้นิกกี้ช่วยหว่านเสน่ห์แกล้งบอกรักฮิวกะให้หน่อยแต่เกนลืมไปว่านิกกี้คนนี้เป็นสาวใสซื่อบริสุทธิ์ เพราะงั้นการจะบอกรักใครสักคนต้องเป็นคนที่ตัวเองรักเท่านั้นการกระทำแบบนี้จึงหมดสิทธิ์ไป เฮียวกะที่เห็นเกนกับนิกกี้พยายามเพื่อทุกคนอยู่ถึงแม้หลักการพวกนั้นจะใช้กับเฮียวกะไม่ได้แต่ก็ยังพยายามเขารู้สึกว่าคนฝั่งวิทยาศาสตร์เนี่ยต่างมีประสิทธิภาพในแบบตัวเองทั้งนั้นพวกเขาถูกฆ่าแน่ๆถ้าเลือกฝั่งโมสึเมื่อเขาคิดได้ดังนั้นอยู่ๆเขาก็บอกเจตนารมณ์ตัวเองให้โมสึฟังว่าตัวฉันน่ะนะต้องการสร้างโลกที่มีแต่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นนายคิดว่าไงโมสึซึ่งโมสึก็เห็นด้วยกับความคิดเห็นนั้นแถมถ้าเฮียวกะเข้าร่วมอาณาจักรฮาเร็มเขาจะได้ฮาเร็มที่มีแต่สาวสวยๆด้วย ลิวซุยก็แทรกขึ้นมาทันทีเลย ไร้เดียงสาจริงนะโมสึจังรู้ไหมผู้หญิงทุกคนน่ะงดงามอยู่แล้ว หลังจากที่โมสึได้ฟังเขาก็หันหน้าไปมองนิกกี้พร้อมน้ำเสียงเฮ้อใส่ไปด้วยนั่นแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มองผู้หญิงจากภายในเลยสักนิดมองแต่ความงดงามจากภายนอกเท่านั้นเฮียวกะถามโมสึต่ออีกว่าคุณเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนควรถูกเลือกเพราะความงดงามสินะครับ โมสึก็ตอบเชิงเห็นด้วยกับคำตอบนั้น และแล้วคำตัดสินใจของเฮียวกะก็ออกมานั่นคือฝั่งวิทยาศาสตร์นั่นเอง จึงเกิดการต่อสู้ระหว่างเฮียวกะกับโมสึทันทีส่วนพวกเซนคูเห็นโอกาสหนีเลยวิ่งออกไปข้างนอกเรือ ส่วนอิบาระที่วิ่งออกมาก่อนหน้านี้เขารู้สึกกังวลมากกลัวว่าพวกเซนคูจะชุบหัวหน้าเกาะได้สำเร็จแผนที่เขาควบคุมคนบนเกาะจะแตก ตอนที่เขาวิ่งมาถึงด่านฟ้าคิริซาเมะก็เข้ามาสมทบพอดีจึงบอกให้เธอใช้เมดูซ่าคุมคนทั้งเกาะซะตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเซนคูออกมาข้างนอกปุ๊บก็มุ่งหน้าไปที่เกาะทันทีเหมือนกับว่าเขามีแผนอะไรซ่อนอยู่เลยโมสึกับเฮียวกะก็วิ่งไล่ตามเซนคูมาด้วยจึงกลายมาสู้ข้างนอกแทนทั้งสองสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านกินกันไม่ลงเลยทีเดียวส่วนอิบาระเห็นคิริสเมะมาพอดีจึงขออาวุธเมดูซ่าคืนและให้กับโออาราชิใช้แทนโดยให้โออาราชิวิ่งไปกลางเกาะแล้วใช้เมดูซ่าคุมคนทั้งเกาะแต่คิริสเมะไม่เห็นด้วยเพราะโออาราชิจะหนีออกมาไม่ทันแถมผู้คนก็อพยพไม่หมดด้วย ถึงแม้คิริสเมะจะค้านเสียงแข็งยังไงอิบาระยังคงยืนยันคำสั่งเดิมจนคิริสเมะสงสัยว่า คำสั่งเนี่ยเป็นของท่านหัวหน้าเกาะจริงๆงั้นเหรอทันใดนั่นเองที่คิริสเมะสงสัยในคำสั่งก็ได้มีทีมรูปปั้นได้นำรูปปั้นหัวหน้ามาให้ทุกคนดูว่าสภาพหัวหน้าเกาะได้เป็นหินไปซะแล้วชาวบ้านทุกคนได้กระจ่างข้อสงสัยทันทีว่าอิบาระกำลังหลอกใช้อยู่เมื่อคิริสเมะรู้กระจ่างเรื่องสงสัยเธอจะจัดการอิบาระสักหน่อยแต่ทว่ามันก็สายเกินไปอิบาระได้ใช้เมดูซ่าที่ขอคืนใช้มันกับเธอในระยะหนึ่งเมตรทำให้อิบาระไม่โดนแสงแต่อย่างใดในช่วงที่อิบาระหลงละเลงที่ฆ่าคิริสเมะได้สำเร็จเป็นช่วงโอกาสดีที่เปิดช่องโหว่โยคุงที่โดนโมสึจัดการก็ฟื้นขึ้นมาจึงฉวยโอกาสยิงใส่มืออิบาระซะเลยทำให้เมดูซ่าร่วงน้ำไป สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงสองตอนพอนะครับเพราะผมคิดว่าจะลดจำนวนตอนลงสักหน่อยเพราะผมเห็นว่าการที่ผมจะทำทีละ ห้าหก ตอนเนี่ยมันใช้เวลานานมากเกินไปท่านผู้ชมอาจจะรอเก้อได้ผมก็เลยจะลดตอนลงสักหน่อยแต่จะทำถี่ขึ้นแบบนี้น่าจะดีกว่าดีทั้งผมประหยัดเวลาและท่านผู้ชมไม่รอนานด้วย โอเคผมก็ไม่มีอะไรชี้แจงแล้วก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าไรโยดาเซตไลน์